ว่าทำไมทำไมมันจบง่ายขนาดนั้นล่ะ ฮะยาน กูถามหน่อยทำไมมึงจบง่ายขนาดนั้น เออ มึงกลัวอะไรเหรอ อันนี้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 ไม่ได้ ว่าใส่ร้ายป้ายสีอะไรนะแต่ถามว่ามึงกลัวอะไรเหรอ ทำไมมึงอยากจะจบเร็วอ่ะ เอาจริงๆกูให้กูพูดหน่อยนะเออสวัสดีทุกท่านนะครับผม จบ โอ้ยอย่าเพิ่งจบสิ อ่า ให้ได้ให้ให้อะไรได้วิเคราะห์หน่อยสิสองสามวันไม่ได้ไลฟ์สดให้ได้วิเคราะห์หน่อย มึงอย่าเฝ้าตายง่ายเข้าใจมึงอย่าเพิ่งตายง่ายนะยานมึงอย่าเพิ่งตายง่ายให้กูวิเคราะห์ก่อน เออตอนนี้หัวหยองใช่ไหมล่ะล่ะอีหลาคำแพงหัวหยองมันบอ คืออียานเนี่ย ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์การตกใจ เออ มันตกใจเพราะอะไรมันตกใจมันคิดว่ามันจะด่าใครก็ได้ มันจะด่าใครก็ได้มันจะพูดหยาเพี้ย ควยโน่นนั่นนี่แหกกีอะไรใครก็ได้ อ่าเพราะอะไรรู้ไหมมันคิดว่าไม่มีใครรู้จักบ้านมัน ปัญหาคือไม่มีใครรู้จักบ้านมัน มันก็เลยอยากจะด่าใครก็ได้มันอยากจะเอ่ยชื่อนามสกุลใครก็ได้ กูไม่สน ถ้าจะเอ่ยชื่อนามสกุลมันคือการวิเคราะห์ทั่วไปใช่ไหมล่ะ อ่า มันคือการวิเคราะห์ทั่วไปเอาก็วิเคราะห์ไปก็ไม่ได้ว่า แต่มึงไปด่าเขานี่ เอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงเอาภาพเขาไปโพสต์แล้วด่าเขานี่ง่าย หน้าพ่อหน้าแม่กูเป็นสันเด้อพี่น้อง <laughs> เอ้า ทุกวันนี้มึงเป็นอะไรยานมึงเป็นไบโพล่าบ่ฮะ หรือผีอาหารจะออกประสาทมึงอ่ะ คือ พรุ่ง วันนี้พูดอีกแบบหนึ่ง พรุ่งนี้มึงพูดอีกแบบหนึ่ง มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมากไหมเออ คือ สวัสดีคุณแหม่มครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณแอลสวัสดีครับผม อันนี้อันนี้อันนี้ขอผม ในมุมมองในมุมมองของผมที่รู้จักที่รู้จักอียานมามานาน เออหนึ่งคือ มันไม่เคยคิด จริงๆแล้วมันไม่เคยคิดว่าจะมีคนไปถึงบ้านมัน อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะนะไม่มันไม่เคยคิดว่าจะมีคนไปไปถึงบ้านมันเพราะอะไรรู้ไหม เวลามันลงชื่อที่อยู่บ้านเลขที่น่ะ มันไปลงบ้านเลขที่ที่อื่นถ้าไปมันจะไม่เจอ อ่าถ้าไปไม่จะไม่เจอมันจะเป็นบ้านเลขที่อีกบ้านหนึ่ง มันก็คงคิดว่าเวลาคนมาหามันคงหาไม่เจอยังไงยังไงกูหากูไม่เจอหรอก เออนี่ปัญหาหนึ่งนะ ที่ที่ที่มันตกใจมันคิดว่า คงไม่มีใครมาหามาหากูเจอหรอกกูจะด่าใครก็ได้กูจะพูดอะไรใครก็ได้กูวิพากษ์วิจารณ์กูจะหาอยู่หากินเนี่ยไปจนกว่าจนกว่า YouTube จะตายหาดับแนวเนี่ย เออ สองคือมึงมึงแบไตไง มึงแบไตไงว่าที่อยู่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมึงคิดว่าไม่มีใครมีใช่ไหมไม่มีใครได้ จากนั้นเขาก็ไปขอมาไงได้มาไง ได้มามึงก็มาออกมาแหกปากไง เออออกมาแหกปากว่าเอ้ยหมายยายสมควรไปถึงบ้านแล้วเป็นไงเจออีกรัวๆเลย มึงก็จัดไป แต่ของยายนี่สองใบนะของยายสอง อ่าของยายสองของของน้าต่ายนะ เออเดี๋ยวจัดให้ของน้าต่ายนะสอเสือไปอีกแล้ว นอทอไปอีกแล้ว เออเป็นไงล่ะ มึงมึงมึงระเบิดเถิดเทิงอีกคนนึงน่ะอยู่เมืองใหญ่น่ะ หกใบเจ็ดใบนะ จันสีจะเอาเขาด้วยไหมล่ะอีกใบนึงก็เป็นเป็นแปดใบนะ สนุกสนานน่ะแม่จัดไปสักแปดใบไป ของกูเจ๋งนี่กูบอกไปเลยนะ มึงไปมึงมีหลักฐานไหมล่ะ มึงมีหลักฐานไหมล่ะว่าว่าก๋วยเจ๋งดูดบุหรี่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าน่ะ มึงไม่มีหลักฐานนี่ มึงไม่มีหลักฐานมึงไปกล่าวหาเขาโดยลอยๆเขาเสียหายนะเขาจะเป็นเด็กอยู่นั่นน่ะ เออพ่อแม่เขาต้องรักษาสิทธิ์เขาอีกนะ อยู่ดีๆมึงไปอ้าวมึงไปว่าลูกเขาดูดบุหรี่เหรอทั้งๆที่ไม่ได้ดูดมีหลักฐานไหมล่ะอยากจะด่าใครก็ด่าเหรอ อยากจะพูดอะไรก็พูดเหรอ ว้ายบ้านี่เขาก็ไปรักษาสิทธิ์มึงก็จัดไป ใบละสิบปีหรือเปล่าไม่รู้นะกูก็ไม่เก่งเรื่องกฎหมายเลยนะ เออของมึงน่ะอ่าเท่าที่กูนับนะเจ็ดใบ แต่ถ้าจันสีจะเอาด้วยก็แปดแหละ เออเป็นไงล่ะ อันนี้ไม่ได้รังแก รักษาสิทธิ์ ไม่รู้ว่ามึงจะหัวหยองไม่หยองกูไม่รู้นะ เออ คนอยู่ต่างประเทศก็จับไปอีกใบหนึ่งแหละ เป็นไดล่ะเป็นไดล่ะมึง มึงโอ้ยมึง มึงจะฝ่าวตายไงเด้อมึงจะฝ่าวตายรู้สึกยังไงบ้างล่ะเออเป็นไดล่ะลูกนอกลูกนอกไส้นี่ก็ลูกนอกไส้นี่ก็ นี่นี่นี่เท่าที่เห็นนี่สี่ใบนะ อืมจากบักไหลนี่ก็สองนะบักไหลได้ดาวอังคารนะเออเราจะทานเด้อโอ้ย สองร้อยบาทเงินเนี้ยจ้างทนายรวย อ้าว จ้างทนายก็เท่าไหร่อ่ะสามหมื่นห้า สามหมื่นห้า ถ้าจ้างสองคดีถ้าสองคดีก็สามหมื่นเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นนะ สี่คดีถ้าสี่คดีมึงจ้างไปเลย เออเจ็ดสองสิบสี่แหละบัดนี้ครับเออแสนสี่มึงจ้างจ่ายทนายไปเลยแสนสี่ขาดโตไปเลยอ้าวสามหมื่นห้าเลยครับขาดทนายน่ะ เออ คดีหมิ่นคดี อะไรเนี่ยประมาณนี้สามหมื่นห้าหรือสี่หมื่นประมาณนี้แหละ เออ มึงขายไปมึงขายไป นุกนานแล้วทีนี้แม่มึงอ่ะเจ็ดแปดใบเอาคูณเบิ้งค่าทนายเหรอสามหมื่นห้าไปหาไป ปุ่นไปปรึกษาทนายต่อไปย่าน ไปมึงไปเลย มึงไปหามึงไปปรึกปรึกษาทนายไป เออมึงตั้งโอ้ยให้มันตั้งใจ มึงเอาเลย กูเชียร์มึงนะยานมึงวันละยี่สิบคลิปไปเลย มึงเอาวันละยี่สิบคลิปมายาน มึงจะต้องหาเงินจ้างทนายนะมึง บ่รู้กันแหละ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ สวัสดีพี่อ้วนนะครับผม คุณพรฟ้าด้วยครับผม ไม่รู้เหมือนกันแหละ คดีเคสละสามหมื่นห้าน่ะ บัตรที่นี่เป็นจังไดบัตรเนี่ย ถ้าถ้า อันนี้จริงนะ เจ็ดแปดใบนะ เจ็ดแปดใบนี่โอ้โห หูตูบนะจ๊ะเออมึงไปขายบ้านใครโอ้ยบ้านขายไม่ได้อีก ฮะ <laughs> มึงสาใจบ่บัดนี้มึงสาใจบ่มึงท้าทายมึงอย่าเล่นกันระบบเหรอมึง เขาเขาก็เล่นตามระบบนี่ไง เขาก็เล่นตามระบบนี่ไงยาน เออ มึงเจอไปแล้วหนึ่ง เออ ของของน้าตายหนึ่ง อ่า ยายยายที่สองใบ ยายไปสองใบ สอเสือ นอทอ เออ อยู่ที่อีกเจ้าหนึ่งที่ไม่ออกชื่อไม่ได้อ้าวหกแล้วนะ อยู่คนที่อยู่ฝรั่งเศสอีก เออเป็นเจ็ด อืม จันสีเอาด้วยก็เป็นแปดแล้วกันแล้วแต่ใครจะรักษาสิทธิ์แล้วกันเออแปดใบค่าทนายเคสละสามหมื่นห้าไปมึงไปเลยมึงไปปรึกษาทนายผุนทนายต่อไปมึงนั่นขีดแตกขีดแตนนะมึงขึ้นศาลขึ้นศาลเป็นบ้าเล่นแล้วมึงน่ะเออเป็นไหนละเขาจัดให้อีหลา อืม มึงจะเฝ้าตายง่ายเด้อมึงน่ะ ยัง อ่ามึงรู้สึกตื่นเต้นหรือยัง บอกไว้เลย ถ้าคนหนึ่งถ้าคนหนึ่งไปถึงบ้านนะ เป็นพวงกูบอกไว้เลยอ่า ถ้า <laughs> ทำไมมันถึงรีบเหรอทำไมมันถึงมันถึงรีบปิดเรื่องของเลไลเร็ว มึงกลัวไงไหมอีกระจอก หืม มึงย่านมันบ่ มึงอีกระจอกมึงกลัวเขาจะเอาจริงเหรอแหมตบหัวแล้วลูบหลัง จริงๆแล้วนะ ให้ผมวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของของพี่เลไลนะ มันไม่คิดว่าจะมีคนไปถึงบ้านมัน แล้วมันไม่คิดว่าคนจะไปสองรอบ เขาไม่ได้ไปแค่รอบเดียวรอบแรกน่ะรอบแรกให้เจ้าหน้าที่ไปแล้วมันปิดมันมัน ที่อยู่มันอีกบ้านหนึ่ง มึงไม่รู้ว่าสับขาหลอกไว้หรือเปล่าเพราะที่อยู่มันอีกที่หนึ่ง ไปแล้วมันถึงไม่เห็นมึงไง ไม่เห็นมึงในยานแต่ยังดียังดีที่ไฟดับนะไฟดับแล้วผัวมึงจะตายห่าใช่ไหมไฟดับแล้วผัวมึงจะตายห่าหายใจไม่ออกใช่ไหมล่ะถ้าไม่ออกมานอกบ้านอ่ะเขาไม่เห็นมึงน้ำลดน้ำท่วมหู้ตี ออกมาหายใจตีไฟดับเออ